สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปแรกของซีรีส์การใช้ PHP CI MANIA เวอร์ชัน Expert นะครับ ซึ่งสามารถนำเข้าไฟล์ Excel ได้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาออกแบบตารางเก็บข้อมูลกันนะครับว่าถ้าเราต้องการเก็บรายชื่อวัตถุดิบนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเรียกรวมๆเป็นตารางสต็อกนะครับ ตารางวัสดุ เราก็มาดูนะครับว่าเราจะเก็บอะไรบ้าง อันนี้หลักๆที่ต้องเก็บนะครับก็จะมีวันที่นะครับ วันที่แล้วก็ข้อมูลส่วนอื่นๆนะครับ ถ้าต้องการก็เก็บไว้ได้นะครับ แต่ถ้ามีรหัสอ้างอิงก็ใช้รหัสอ้างอิง แต่ทีนี้ถ้าเราเป็นไฟล์ Excel นะครับ อาจจะไม่มีการป้อนรหัสอ้างอิงนะครับ เราก็มาดูแค่ว่าเราจะเก็บอะไรจากในไฟล์ Excel บ้างนะครับ ก็มีรายการนะครับจำนวนหน่วยนับนะครับ ราคาต่อหน่วยแล้วก็จำนวนเงิน เราก็มาสร้าง field เพิ่มนะครับในตัว demo ของเรา ผมสร้างชื่อว่า ที บี Material Stock In นะครับ ก็คือการรับรายการวัสดุเข้านะครับ ก็จะระบุวันที่รับเข้านะครับ ก็ระบุชื่อวัสดุ ต่อมาก็เป็นจำนวนนะครับ ใช้คำว่า คิว ที ตัวย่อก็ได้นะครับ จำนวนในที่นี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะมีการรับแบบเป็นหน่วยทศนิยมหรือเปล่านะครับ ถ้ามีทศนิยมนะครับ ก็ใช้ตัว float หรือว่า float หรือว่า double ก็ได้นะครับ ตัว float นี่ก็จะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าจะจำกัดจำนวนไว้ แต่ถ้าเป็นหน่วยนับน่าจะไม่เกินหลักล้านนะครับ ก็น่าจะใช้ได้อยู่ แต่ปกติแอดมินจะชินกับการใช้ตัวนี้นะครับ double ก็เอาแค่จริงๆแล้วน่าจะไม่มีไม่มีมากเท่าไหร่นะครับ สักหลักหมื่นหลักแสนนะครับเจ็ดไปเลยนะครับเจ็ดสองก็รวมแล้วก็เป็นหลักหมื่นนะครับเก้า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 นะครับ ก็คือเกือบแสนนะครับ ทศนิยมสองตัวนะครับ อันนี้ใส่คอมเมนต์ไว้นะครับ จะได้เข้าใจง่ายๆ ชื่อวัสดุหรือชื่อวัตถุดิบนะครับจำนวนที่รับเข้านะครับ หน่วยนับเป็นอะไร หน่วยนับก็ใส่เป็น unit ก็ได้ ก็ใส่เป็นวาชาก็คือข้อมูลตัวอักษรนะครับ ห้าสิบ ก็น่าจะพอนะครับ หรือว่าถ้ารู้สึกว่าเยอะเกินก็เปลี่ยนเป็น สามสิบ ก็ได้นะครับ เพราะหน่วยนับส่วนใหญ่แล้วน่าจะไม่ยาวนะครับ สัก สิบห้า หลักก็น่าจะพอ หน่วยนับ ราคาต่อหน่วยนะครับ ราคาต่อหน่วยบางทีเราซื้อจาก เป็นเป็นจากห้างนะครับ จาก ระบบคอมพิวเตอร์อาจจะมีการชั่ง ที่เป็นทศนิยม สี่หลักนะครับ ตรงนี้เราก็ ใส่ไปก่อนนะครับ ราคาต่อหน่วย ใช้ว่า unit price ใช้ double เหมือนกันนะครับ เผื่อไว้เยอะๆเลยนะครับ สิบห้า สี่ ทำไมถึงใช้สี่นะครับ เพราะว่า กรณีชั่งนะครับ ชั่งมา น้ำหนัก ไม่ถึงกิโลนะครับ อาจจะได้แค่ แปดร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ เวลาคำนวณมาแล้วราคาต่อหน่วยก็จะเป็นสี่หลักได้นะครับ ถ้าใส่สองหลักก็อาจจะทำให้เวลาคำนวณนั้น คลาดเคลื่อนนะครับ จำนวนเงินนะครับ จำนวนคูณราคาต่อหน่วยนะครับ ก็จะได้จำนวนเงิน total price ราคารวมนะครับ เราจะคิดแค่สองหลักนะครับ เพราะว่าเวลาผลรวมนะครับ คูณทศนิยมแล้วก็จะปัดให้เหลือสองทุกครั้งนะครับ เพียงเท่านี้ก็ครบแล้วนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ ถ้าต้องการก็สามารถใส่เพิ่มเติมได้นะครับ ว่าข้อมูลรายละเอียดมาจากที่ไหนยังไงนะครับ แต่ถ้าเรามีระบบ เช่นระบบสั่งซื้ออะไรต่างๆ เราก็อาจจะอ้างอิงเป็น รหัสแทนนะครับว่า ref พี โอ ไอ ดี อะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็เพิ่มกันไป แต่ที่ขาดไม่ได้นะครับ แล้วก็อยากให้มีก็คือ เรื่องของ ชื่อนะครับ ชื่อ user ไอ ดี นะครับ แล้วก็ date time ก็จะมี คนที่เพิ่มนะครับ ก็จะเป็น add ในส่วนของ user ก็จะเป็นอ้างอิงตาม ไอ ดี นะครับ แล้วก็ในส่วนของวันที่เป็น date time นะครับ เราต้องการเก็บผู้ที่เพิ่มข้อมูลนะครับ แล้วก็วันที่เพิ่มข้อมูลเอาไว้ใช้อ้างอิง เวลาต้องการระบุเจาะจงว่ารายการนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็ถ้าต้องการเพิ่มเติมก็คือชื่อผู้แก้ไขนะครับ แล้วก็วันเวลาที่แก้ไขล่าสุดนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ใช้นะครับ ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าปกติแล้วในตัว PHP CI MANIA นะครับ ก็จะมี table log เก็บไว้นะครับ ว่าใครลบนะครับ ใครแก้ไขก็ไปดูตามใน table log ได้นะครับ ถ้าว่าถ้าเปิดใช้ไว้ไม่ได้ปิดไว้นะครับ แต่ตรงนี้ขอข้ามไปก่อน ตรงนี้ยังไม่ใช้นะครับกำหนดเป็นค่าว่างไว้ก่อนก็ได้ ตรงนี้จะพูดถึงอีกทีทีหลังนะครับ ไอ ดี ผู้เพิ่มข้อมูล พอส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของ session นะครับ ตอนทดสอบเราจะไม่ได้อ้างอิง session นะครับ เราจะ test กับการนำเข้าแบบไม่ล็อกอินไปก่อนนะครับโอเค ได้ตารางมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็พร้อมที่จะมาสร้างตัว generate การนำเข้านะครับ ซึ่งตัวนำเข้านี้ก็จะมาพูดถึงในคลิปต่อไปนะครับ ตรงนี้หลังจากที่เราสร้างฐานข้อมูลเสร็จก็เลือกเปลี่ยนฐานข้อมูลนะครับ เมื่อเปลี่ยนฐานข้อมูลเสร็จก็เลือกตารางที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ ที บี Material Stock นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ถ้าเราไปในส่วนของการเพิ่มข้อมูล ก็จะเห็นว่ามีตัวเลือก import นะครับ เราก็สามารถตั้งค่าได้นะครับว่าเราจะ import อะไรบ้างนะครับ ซึ่งเราจะอ้างอิงจากไฟล์ใน Excel นะครับ ซึ่งจำนวนการเริ่มต้นของข้อมูลนะครับ อยู่แถวที่เท่าไหร่นะครับ เราก็กำหนดได้นะครับ แถวที่ แปด เราก็จะเก็บคอลัมน์ไหนบ้าง แล้วก็จะใช้แค่ห้าคอลัมน์นี้นะครับ คอลัมน์ไหนที่ไม่ใช้เราก็เอาออกนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะ generate code สำหรับนำเข้า ข้อมูลจากไฟล์ Excel ได้นะครับ ที่เหลือก็คือเรามาปรับแต่งในโค้ดอีกทีว่า เราจะเขียนอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ หรือว่า ถ้ากรณีที่ เราไม่ต้องการข้อมูล ในแถวไหนบ้างนะครับ ซึ่งอย่างตรงนี้นะครับ A นะครับ เราไม่ได้ใช้ ในการนำเข้านะครับ โค้ดที่สร้างขึ้นมาจะไม่ได้ มีในส่วนของการเช็คว่า จะใช้คอลัมน์ไหนบ้างนะครับ ตรงนี้ไม่ได้ระบุไว้ ดังนั้น ก็ต้องไปแก้ในโค้ดอีกทีหนึ่งนะครับ ว่า ในส่วนของการเลือก ว่า field material Qt นะครับ unit แต่ละตัวนั้น มาจากคอลัมน์ไหนบ้าง ตรงนี้ต้องไปแก้โค้ดกันอีกทีนะครับ เอาไว้ในคลิปต่อไปเราจะมาดูกันนะครับ สวัสดีครับ